ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโลวัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อ น้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 เจริญพรท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกัน ผ่านวิทยุของสวท.สุโขทัย แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ วันที่ 22 กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 โมง อาจจะบ่ายโมงกว่าๆจะมีแจกข้าวสาร ที่วัดสวรรคารามจำนวน500ถุง ถุงละ5กิโลกรัม จำนวนทั้งสิ้น500ถุง ดังนั้นถ้าหากว่าใครที่จะมารับข้าวสารเนี่ย นะวันนั้นก็ให้มาเนิ่นๆแล้วกันเราจะแจกเป็นเหมือนคูปอง ที่จะมอบให้กับผู้ที่รับข้าวสารนะเราจะจัดเก้าอี้ไว้ ให้ญาติโยมได้นั่งให้เรียบร้อย นะจะไม่ได้เข้าแถวยืนนานเหมือนที่เคยเป็น นะเพราะว่าดูแล้ว ปรับให้เข้ากับยุคกับสมัย นะใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายแล้วกัน ว่าใคร มีความประสงค์ที่จะรับข้าวสารถุงละ5กิโลกรัม นะก็สามารถที่จะมารับได้ที่วัดสวรรคารามในวันที่22กรกฎาคมเวลาประมาณบ่ายโมง นะบ่ายโมงบ่ายสองโมงประมาณนี้โยม นะเอาเจริญพร นะแล้วก็วันนี้ ไม่รู้ว่ามีคณะกรรมการวัดสวรรคารามเนี่ยจะฟังผ่านสวท.สุโขทัยมากน้อยเพียงใด แต่ที่แน่ๆก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่าวันพรุ่งนี้ นะที่วัดสวรรคารามมีการประชุม นะในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะมีท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นะมาประชุม คณะจังหวัด สุโขทัยเป็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานฝ่าย ฆราวาส นะในการจัดประชุมในวันพรุ่งนี้ที่วัดสวรรคาราม นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนงานพระศาสนา รามนั้นได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ให้จัดพื้นที่รองรับการประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะในนามของจังหวัดสุโขทัย นะเมื่อมอบหมายหน้าที่ ก็ต้องทำหน้าที่โยมนะให้ดีที่สุดแล้วกันเท่าที่สามารถจะดีได้ นะไม่ว่าจะ ยากหรือลำบากเพียงใดก็ตามนะก็ต้องขับเคลื่อนกันต่อไปเพื่องานของพระศาสนาและสังคม นะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการขับเคลื่อนงานโดยเทศบาลเมือง สวรรคโลก นะท่านผอ.กองต่างๆนะ ช่วยกันขับเคลื่อนชิ้นงานได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้คือสิ่งที่วัดสวรรคารามได้มีโอกาสร่วมไม้ร่วมมือกับส่วนงานของท้องถิ่นนะที่จะเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเพื่อลงสู่ชุมชนในโครงการหมู่บ้าน รักษาศีลห้านะญาติโยมทั้งหลายก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์แจ้งให้ญาติโยมได้ทราบการขับเคลื่อนงานของทางวัดสวรรคาราม ทีนี้มาคติธรรมเช้านี้ญาติโยมทั้งหลาย นะเห็นคติธรรมเช้านี้แล้วก็เข้ากับยุคสมัยที่เป็นปัจจุบัน นะคำว่ายุคสมัยปัจจุบันก็คือดังที่เคยพูดให้ญาติโยมได้ฟังก่อนหน้านี้ว่า นะช่วงก่อนเข้าพรรษาเนี่ย ต้องบอกว่า พระสงฆ์เนี่ย top form มากโยม นะไปทางไหน นะหันไปทางไหนก็เจอแต่ข่าวเดิมๆนะข่าวพระในเซตเดิมๆกลุ่มเดิมๆนะกับบุคคลคนเดิม แม้กระทั่งอาตมานี่ยังถูกส่งข้อความมาถามนะบางคนก็ส่งข้อความมาเป็นห่วง นะเกี่ยวกับกิจการงานของพระสงฆ์ นะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บางท่านนี่ยังทักมาถามอาตมาเลย นะไม่ได้ทักมาถามหรอกทักมาบอกว่าเสียดาย นะบอกเหลือจะเชื่อว่าพระรูปนั้นรูปนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เอาจริงๆอย่างที่อาตมาพูดก็คงพูดเหมือนเดิมอะว่า ธรรมชาติญาติโยมทั้งหลายนะผู้ที่ฟังผ่านสวทสุโขทัยนะ อาตมากล่าวว่าธรรมชาตินี่แหละก็คือพระ ก็คือลูกชาวบ้าน โยมต้องเอาจุดยืนตรงนี้เป็นหลักก่อน หนึ่งพระเนี่ยเป็นลูกชาวบ้าน เมื่อพระเป็นลูกชาวบ้านเนี่ยแต่เปลี่ยนสถานะ จากลูกชาวบ้านเนี่ยให้กลายเป็นพระหรือเรียกว่าเป็นสมมุติสงฆ์ คำว่าสมมุติสงฆ์ก็คือเป็นพระสงฆ์โดยสมมุติญาติโยมทั้งหลาย นะเป็นพระสงฆ์โดยสมมุติจึงเรียกว่านะสมมุติสงฆ์ คือเป็นพระสงฆ์โดยสมมุติก็คือสมมุติให้เป็นพระนั่นแหละ ยังไม่ได้เป็นอริยสงฆ์ญาติโยมทั้งหลายคำว่ายังไม่ได้เป็นอริยสงฆ์ก็คือต้องแยกส่วนว่านะพระสงฆ์ที่ประเสริฐจริงๆในทางพุทธศาสนาเนี่ย จะแบ่งออกเป็น4กลุ่ม นะหรือบอกว่า เป็นคู่นับได้4คู่ที่เราสวดมนต์ นะถ้านับเป็นคู่ได้4คู่ถ้านับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษนะที่เราสวด นะ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลานะ คือบอกว่านับเป็นคู่ได้4คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษ นะมีอะไรบ้าง4คู่ก็คือต้องบอกว่าตั้งแต่โสดาบัน สกทาคามีอนาคามีและอรหันต์โยมอันนี้คือ4คู่ที่เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลในทางพระพุทธศาสนา ต่อมาบอกนับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษในบทสังฆคุณที่เราสวดกันในอิติปิโส นั่นแหละบทนั้นแหละอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน นะนับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษก็คือโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลและอรหัตตมรรคอรหัตตผล โยม นี่คือนับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษดังที่กล่าวแล้ว นะอาหุนายโยนะเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนายโยเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไป ควรกระทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นี่คือในบทสังฆคุณที่เราสวดกัน ดังนั้นเนี่ยพระสงฆ์ที่เป็นลูกชาวบ้านเนี่ยโยมไม่ว่าจะอยู่ในฐานันดรใดก็ตามไม่ว่าจะมีตำแหน่งหน้าที่การปกครองเป็นเจ้าคณะปกครองนะตั้งแต่เจ้าอาวาสนะต้องบอกว่าเป็นพระสังฆาธิการตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสนะเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบล นะเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ แล้วเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนรองเจ้าคณะหนไม่มีรองเจ้าคณะหนขอโทษเจ้าคณะหนแล้วก็ สมเด็จพระสังฆราช แม้กระทั่งตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาตำบลอำเภอจังหวัด หรือที่ปรึกษาภาคก็ว่าไปตามลำดับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าคณะปกครอง นะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่อาตมากล่าวมาทั้งหมดก็คือลูกชาวบ้าน ทั้งนั้นแหละโยม ต้องบอกแบบนี้ก่อน แต่ถ้าท่านมีคุณธรรมที่สูงกว่านั้นก็สามารถปรับเปลี่ยนนะจากสมมุติสงฆ์กลายเป็น อริยสงฆ์ได้ นะนี่พูดถึงเรื่องของการปกครอง ต่อมาในเรื่องของฐานันดรหรือสมณศักดิ์นะไม่ว่าจะเป็นมหาปริญญา นะไม่ว่าจะเป็นพระฐานานุกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระครูชั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดลาดหรือพระรามหลวงก็ตาม จนถึงพระราชาคณะ ยาวไปจนถึงสมเด็จพระราชาคณะ นะ สูงสุดก็คือสมเด็จพระสังฆราชที่ได้รับฐานันดร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานถวาย นะ ไม่ว่าจะได้รับอย่างไรก็ตามโยมถ้าหากว่ายังไม่ได้พัฒนาตน เป็นอริยสงฆ์ก็คือลูกชาวบ้าน ต้องบอกแบบนี้เนาะ อาจจะฟังดูแล้วขัดหูหน่อยก็ไม่เป็นไรในความทัศนคติของตัวอาตมาเอง คือเราจะต้องเข้าใจว่าภิกษุเหล่านั้นรวมถึงตัวอาตมาด้วยนะเอาจริงๆ ก็คือบุคคลที่เข้ามาเพื่อพัฒนาตนเองโยม ให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถจะทำให้ดีได้ ในขณะที่ท่านเหล่านั้นเข้ามาพัฒนาตนเองโยม ก็ได้ทำงานให้กับพระศาสนาด้วยทำงานให้กับสังคมด้วย โยมลองนึกดูนะ นอกเหนือจากที่ท่านจะพัฒนาตนเองแล้วเนี่ย พยายามที่จะพัฒนาตนเองท่านก็ยังทำงานนะดูแลวัดวารามต่างๆในเรื่องของการปกครอง บริหารกิจการคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วท่านก็ยังอุทิศตนในส่วนหนึ่งเนี่ย ให้กับสังคม ไม่ใช่แค่ศาสนาอย่างเดียวแต่ทำเพื่อสังคมด้วย ทีนี้เนี่ยญาติโยมทั้งหลายในขณะที่ท่านเองก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมและทำเพื่อสังคมเนี่ย ถ้าเราแบบเปิดใจให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงญาติโยมทั้งหลาย เราจะมองเห็นว่าในสังคมเนี่ยมันมีสิ่งต่างๆยั่วยุมากมาย โยมลองนึกดูที่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ย นะจำได้ไหม ใครเคยเรียนพุทธประวัติมาบ้างเนี่ยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในเพ็ญเดือน6โยม พระองค์เนี่ยถูกยั่วยุกระตุ้นกิเลสตัณหาโดยธิดามารใช่ไหมนางอะไรตัณหาราคานางอรดีเนี่ย นะธิดามารน่ะ มาไล่ลำมายั่วกิเลสพระองค์เพื่อปลุกเร้า นะกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในกมลสันดานนะเพื่อทำลายความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อขัดขวางการบรรลุพระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โยมระลึกดูว่าธิดามารเนี่ยสามารถจำแรงแปลงกายได้งดงามเพียงใดก็ตาม โยม พระองค์ก็ต้องใช้ขันติบารมีเหมือนกันนะอาตมาว่านะต้องบำเพ็ญตบะเหมือนกันนะเพียรเผากิเลสในเวลานั้นนะ เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ต้องฟันฝ่าสิ่งเหล่านี้มาเหมือนกัน เมื่อพระองค์สามารถที่จะฟันฝ่า กิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นราคะอะไรต่างๆเนี่ย นะโทสะโมหะหรืออื่นใดก็ตาม เมื่อพระองค์สามารถที่จะเอาชนะได้เนี่ยณวันนั้นเนี่ยพระองค์ก็บรรลุพระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก นะนั่นคือสิ่งที่พระองค์เอาชนะได้ ในมุมหนึ่งนะ แต่ทีนี้กลับมาที่พระสงฆ์โยมแน่นอน หากพระสงฆ์เอาชนะได้ ก็เป็นผู้ชนะอย่างที่อาตมาเคยกล่าวแล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของธิดามารญาติโยมทั้งหลาย ก็กลับกลายเป็นผู้พ่ายนะพ่ายแพ้ไป เนี่ยมันก็คือแค่สองทางเลือกนะอาจจะมีทางเลือกที่3ก็ได้คือรักษาให้เป็นปกติแต่ไม่หรอกมันมีแค่2ทางเลือก1ชนะ2แพ้ โยม จะบอกเสมอไม่น่าจะได้ มีแค่ชนะกับแพ้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าถ้าพระองค์สามารถที่จะถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สามารถที่จะตั้งตนไว้ชอบประคองตนได้ ก็เป็นผู้ชนะ แล้วก็พยายามพัฒนาตนให้กลายเป็นอริยสงฆ์ในภายภาคหน้านั้นจะได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องแต่ละบุคคล แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะเอาชนะกิเลสตัวเองได้ก็กลายเป็นผู้พ่าย กลายเป็นผู้แพ้เหมือนที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็น จริงๆถ้าเรามองตรงนี้มันก็คือสัจธรรมนะเอาจริงๆท่านผู้ฟัง ไม่ได้พูดเพื่อเข้าข้างพระสงฆ์ด้วยกันเองแต่ว่าอยากให้ญาติโยมทั้งหลายลองเปิดใจในมุมหนึ่งว่าพระที่ท่านเข้ามาบวชในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็เข้ามาฝึกหัดดัดตนทั้งนั้นแหละโยม นะ แม้แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไปในสมัยครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าเนี่ยจะให้พระบวชเนี่ยให้คนที่เข้ามาบวชเนี่ยบางทีพระองค์ยังใช้ตัวกามคุณเนี่ย เป็นตัวล่อเลยโยมเอาตัวกามความใคร่เนี่ย เป็นตัวล่อให้เข้ามาบวช ทำไมอาตมาจึงกล่าวแบบนี้ญาติโยมทั้งหลาย ก็ลองมองย้อนกลับไป นะถึงพระ สงฆ์รูปหนึ่ง ที่พระองค์ทรงประทานการบวชให้ที่ชื่อว่านันทะ โยมจำได้ไหมเนี่ยนะใครเคยเรียนพุทธประวัติมาบ้างก็ไม่รู้แหละถือโอกาสเล่าให้ฟัง นะท่านนันทะเนี่ยแต่งงานในวันนั้นเนี่ยเล่าแบบย่อๆสุดๆเลยนะ ท่านแต่งงานในวันนั้นพุทธเจ้าเสด็จไปฉันภัตตาหาร เมื่อฉันเสร็จแล้วก็ทำภัตตกิจเสร็จเรียบร้อยพระองค์ก็จะเสด็จกลับอาราม นะท่านนันทะก็ถือบาตรให้กับพระพุทธเจ้าอ่ะ นะเดินเป็นบุคคลที่ติดตามอยู่ด้านหลังพุทธเจ้าถือบาตรนะเพื่อที่จะตามเสด็จส่งพระพุทธเจ้า ปรากฏว่าในขณะที่อุ้มบาตรเนี่ยนันทะก็คิดว่าเดี๋ยวพุทธเจ้าก็จะรับบาตรตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นเอ๊ะผ่านจุดนั้นจุดนี้จุดนู้นก็ไม่รับสักทีจนออกนอกพระราชวังแล้วอะ โยม จนออกนอกพระราชวังแล้ว ปรากฏว่าพุทธเจ้าก็ไม่รับบาตรจากนันทะคืนนะแล้วคนเพิ่งแต่งงานโยมลองนึกดูสินะเมื่อออกจากพระราชวังเสร็จปั๊บพุทธเจ้าถามเลย บอกนันทะเธอจะบวชเหรอ โยม ถามว่าถ้าเป็นโยมโยมรู้สึกยังไงเพิ่งแต่งงานนะ <laughs> เพิ่งแต่งงานกับนางปทะ ชนะปทะกัลยาณีหรือหญิงงามในชนบทเนี่ย นะ นันทะเพิ่งแต่งงานอ่ะพระพุทธเจ้าถามว่านันทะเธอจะบวชเหรอ นันทะเนี่ยด้วยความรักและเคารพและศรัทธาต่อพระพุทธเจ้ามากรักพระพุทธเจ้ามากศรัทธามากโยม ไม่อาจที่จะกล่าวได้ว่าไม่บวชอ่ะ <laughs> ด้วยความรักและศรัทธาโยมนึกดูว่ารักขนาดไหนศรัทธาขนาดไหนอ่ะ ไม่อาจกล่าวเลยนะว่าจะไม่บวชอ่ะก็เลยบอกข้าพระองค์จะบวช <laughs> ทั้งๆที่เพิ่งแต่งงานแต่ด้วยความเคารพยำเกรงที่มีต่อพระพุทธเจ้าโยมลองนึกดูสินะ เสร็จแล้วเนี่ยนันทะบอกว่าข้าพระองค์จะบวชทั้งๆที่เพิ่งแต่งงาน โยมลองนึกดูนะ เสร็จแล้วเมื่อพระองค์ เสด็จออกจากพระราชวังแล้วก็พานันทะไปเหมือนแบบในภาษาสำนวนบาลีว่า พานันทะไปจับที่พาหาประคองแล้วซึ่งแขนนะปากใครหาประคองแล้วพาหาซึ่งแขนเนี่ยนะก็เหมือนประคองแขนหรือจับแขนไปเนี่ย จับปุ๊บ พานันทะไปปรากฏอยู่ที่หนึ่งไปปรากฏอยู่นู่นกลางนาโยมกลางทุ่งนา นะกลางทุ่งนาที่ไฟไหม้เหมือนเราเวลาเราทำนาแล้วเราเผาที่นาเราอะไฟไหม้ดำไปหมดอะนะแล้วก็ เหมือนกับพานันทะไปดูสิ่งหนึ่งก็คือมีลิงตัวหนึ่งลิงรุ่นลิงสาวๆ นะ ลิงสาวๆเนี่ยนั่งจับเจ้าอยู่ที่กลางนา นะลิงตัวนั้นอัปลักษณ์ด้วยนะมีหูขาดหางขาด คือสภาพความเป็นลิงเนี่ยน่ารังเกียจที่สุดอะเอาง่ายๆเป็นลิงสาวนะ แต่สภาพของความเป็นลิงเนี่ยมันดูน่ารังเกียจอะมันดูไม่สมบูรณ์มันดูไม่เหมือนลิง เสร็จแล้วพระเจ้าเนี่ยพานันทะไปดูลิงตัวนี้แล้วถามว่าระหว่างลิงตัวนี้กับภรรยาของท่านนันทะเนี่ย ใครงามกว่ากัน นะระหว่างนางลิงรุ่นเนี่ย กับ ภรรยาที่เพิ่งแต่งงานของนันทะเนี่ยใครงามกว่ากัน นะแน่นอนนันทะไม่อาจชมว่าลิงตัวนั้นงามกว่าภรรยาของตัวเองแน่นอนโยม นะก็บอกพระเจ้าว่า ภรรยาของตนเนี่ยย่อมงามกว่านางลิงรุ่นตัวนี้ เสร็จพอพระเจ้าพานันทะไปดูลิงไม่พอนะ พาไปปรากฏบนเทวโลกอีกโยม พาไปดูนางอัปสร นางอัปสรที่งดงามเขาบอกว่า นะผู้มีเท้าเพียงดังเท้าแห่งนกพิราบอะเท้าสีชมพูอ่อนๆเนี่ยโยมนึกดูนกพิราบมันออกสีชมพูใช่ไหมเท้ามันอะ เขาบอกนางอัปสรนี่เท้าสีออกชมพูชมพู แล้วมีความงามเป็นที่สุดอู้โยม นันทะเนี่ยท่าน ได้เห็นนะได้เห็นนางเทพอัปสรหรือเทพธิดาเนี่ยนะ เกิดความหลงไหลคลั่งไคล้ นะพระพุทธเจ้าก็ถามนันทะว่าระหว่างนางเทพอัปสรเนี่ยกับภรรยาของเธอเนี่ย ใครงามกว่ากัน ทีแรกบอกว่าระหว่างลิงกับภรรยา <coughs> ขออภัย ทีแรกถามว่าระหว่างลิงกับภรรยาใครงามกว่ากัน ตอนหลังถามว่าระหว่าง นางเทพอัปสร กับ ภรรยาเธอใครงามกว่ากัน นันทะกราบทูลอย่างไม่รีรอเลยว่านางเทพอัปสรเนี่ยย่อมงดงามกว่าภรรยาของตน เนี่ยเดี๋ยวหัวใจชายหนุ่มนะ <laughs> โลเลไม่หนักแน่นนะเพิ่งแต่งงานนะนี่นะนี่ขนาดเพิ่งแต่งงานนะเพราะนั้นที่บ้านโยมอยู่ข้างๆที่ชมโยมว่างามว่างามในตอนนี้อย่าไว้ใจนะ <laughs> เขายังไม่เจอสิ่งที่งามกว่า เสร็จแล้วเนี่ยนันทะบอกว่าภรรยาของนางของเธอเนี่ยของเราของเขาเนี่ยไม่ได้งามเลย เมื่อเทียบกับนางเทพอัปสรเนี่ยเทียบไม่ได้แม้ส่วนที่16คือถ้าแบ่งออกเป็น16ส่วนแม้ส่วนที่16เนี่ยคือเพียงส่วนเดียวก็เทียบนางอัปสรไม่ได้ โยม นี่คือนันทะ เสร็จแล้วทำยังไงล่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกกับนันทะว่าเธออยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาไหม นี่เห็นไหมโยม เธออยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาไหม โอ้โหโยมชายหนุ่มกับความงามมันเป็นของคู่กันใช่ไหมล่ะ พอได้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหโยมหัวใจมันฟูเลยนะ อยากได้นางอัปสรเป็นภรรยา ก็ตอบขานรับอย่างไม่รีรอเลยว่าอยากได้นางอัปสรเป็นภรรยา พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธออยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาแต่มาเล่าแบบประยุกต์นะ อยากได้นางอัปสรเป็นภรรยานั้นเธอบวชแล้วเธอปฏิบัติตามเรา เรารับรอง ว่าเธอจะได้นางอัปสรเป็นภรรยา ดูสิเธอญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเชื้อเชิญนันทะให้บวชเนี่ย ด้วยกามราคะนะ โยมเห็นไหม ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเชื้อเชิญนันทะให้บวชด้วยกามราคะ เอากามเป็นตัวล่อให้นันทะได้บวช โยม หลังจากที่นันทะได้บวชแล้วเนี่ย เป้าหมายของเขาคืออะไร คือนางเทพอัปสร ที่จะได้มาเป็นคู่ครองของตน แต่อย่าลืมนะว่าใครเป็นเทรนเนอร์ให้กับนันทะ โยมหรือใครเป็นอาจารย์ให้กับนันทะพระพุทธเจ้าเชียวนะโยม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ฝึกหัดดัดตน นะให้กับนันทะนะขนาบแล้วขนาบอีกเอาจริงๆ พระองค์ก็ให้กรรมฐาน แล้วนันทะเนี่ยในหัวใจอยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาอยู่แล้วนี่ก็เร่งทำความเพียรมากขึ้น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 สุดท้ายโยม บรรลุธรรม คำถามคือ เมื่อบรรลุธรรมแล้วเนี่ยอยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาหรือไม่ แน่นอน ไม่อยากได้แล้ว บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย หมดแล้วโยมนะกิเลสตัณหาอุปาทานต่างๆมันไม่มีแล้ว ดังนั้นเนี่ยนันทะเนี่ย ก็ไม่ได้อยากได้นางอัปสรเป็นภรรยาในที่สุดแล้วก็บรรลุธรรม แต่เรามาดูตรงวิธีการที่อาตมาพูดเรื่องนี้ให้โยมฟังเนี่ยโยม นะ เมื่อวานที่อาตมาหยิบยกเรื่องนี้ให้โยมฟังเพื่อมาดูตรงวิธีการที่พุทธเจ้าสอน พุทธเจ้าเอากิเลสเป็นตัวล่อ โยม แต่พระองค์คุมได้ไงพระองค์เอาอยู่ไง <laughs> ต้องบอกแบบนี้เนาะเป็นความสามารถเฉพาะพระองค์นะ พระองค์เนี่ยเอากิเลสเป็นตัวล่อ เพื่อสร้างบุคลากรทางศาสนา เช่นพระนันทะ โยม ทีนี้ย้อนกลับมาในพระสงฆ์ในยุคปัจจุบันเนี่ย โยมลองคิดดูว่าถ้าท่านจะถูกกระตุ้นด้วยกิเลสเนี่ย มันก็คือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมดานะ อาตมามองแบบนี้จริงๆนะเพราะว่าถ้าท่านสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้มีสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ โยม ท่านก็สามารถเอาชนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ นะ แต่ถ้าท่านไม่สามารถ ที่จะเอาชนะได้อย่างที่อาตมาบอกมันก็จะเป็นเหมือนที่ท่าน ผู้ฟังเนี่ย ได้ยินได้ฟังตามข่าวต่างๆก็กลับไปเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นฆราวาสญาติโยม นะเมื่อไม่สามารถรักษาสมณเพศได้ ก็กลับไปครองเรือนนะไปเป็นฆราวาสเป็นจากบรรพชิตก็กลายเป็นคฤหัสถ์ มันก็คือสองเส้นทางเนี้ยโยมอยู่ที่ว่าท่านจะเลือกในเส้นทางแบบไหน ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย นะถ้าเรามองจริงๆอ่ะกิเลสมันมีทุกคนนั่นแหละถามว่าอาตมามีกิเลสไหมอาตมาก็ยอมรับว่าอาตมาก็มีกิเลสเหมือนกัน นะแต่จะเรื่องใดจะมากน้อยเพียงใดก็ตามแม้ท่านผู้ฟังเนี่ยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าอาตมาเนี่ยโยมในขณะที่เป็นผู้ฟังผ่านโลก มามากกว่าอาตมาอาตมาเชื่อว่าสำหรับบางท่านอาตมาไม่อาจจะบอกว่าทุกคนนะ อาตมาเชื่อว่าบางท่านก็ยังมีกิเลสอยู่เลย แต่เพียงว่ากดข่มไว้เอาชนะตัวเองได้ ในมุมที่มันปลุกเร้าเราไม่ตกเป็นทาสของมันก็เท่านั้นเอง ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยพระสงฆ์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลที่ปรากฏอยู่อาตมาไม่ได้พูดถึงพระที่เป็นอริยสงฆ์นะ แต่พูดถึงสมมุติสงฆ์ ที่มีอยู่ทั่วสังฆมณฑล โยม ท่านก็กำลังฝึกหัดดัดตนอยู่ถ้าท่านเข้ามาบวชเพื่อที่จะละ นะแต่เมื่อท่านเอาชนะกิเลสไม่ได้ก็กลับกลายเป็นผู้พ่ายดังที่กล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ดังนั้นคติธรรมทิ้งท้ายที่อาตมาอยากจะฝากท่านผู้ฟังนะเขาบอกว่า หากไม่มีโคลนตม อย่าหวังว่าจะได้ชมบัวที่งดงาม โยม ย้ำ หากแม้นว่าไม่มีโคลนตม โยมอย่าหวังว่าจะได้ชมบัวที่งดงามเพราะฉะนั้นบัวจะงามก็เกิดจากโคลนและน้ำที่เป็นโคลนตมที่สกปรกนี่แหละ แต่สุดท้ายก็ขึ้นมาเบ่งบานอยู่เหนือน้ำ นั่นถือว่าพัฒนาได้ดี แต่ถ้าหากว่าบัวดอกใด ที่ไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองได้มันก็อยู่ใต้โคลนตมนั่นแหละหรือไม่ก็เป็นอาหารของเต่าปลานะที่จะกัดจะกินไม่อาจที่จะเจริญงอกงามได้ฉันใดแม้ภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อเข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้วถ้าหากฝึกหัดดัดจนพัฒนาตน นะก็สามารถพ้นจากกิเลสได้แต่ถ้าไม่สามารถที่จะเอาชนะกิเลสได้สุดท้ายก็เป็นอาหารของเต่าป่าเหมือนดังที่ปรากฏในข่าวทั้งหลายนะที่ท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็นในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกแง่คิดมุมมองหนึ่งที่สะท้อนให้กับท่านผู้ฟังได้ฟัง สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของท่านวิบากของท่านเราจะไม่เอาวิบากใคร มาแปดเปื้อนใจของเราให้เกิดเป็นอกุศลในจิตของตนนะฝากญาติโยมไว้วันนี้เวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้นะก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร